เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆวันพีชทุกคนนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ครับเราก็จะมาคุยกันในหัวข้อโปรไฟล์ตัวร้ายนะฮะที่ห่างหายกันไปนานเลย ซึ่งคราวนี้ขอพูดถึงเฮียคนนี้หน่อยครับเพราะว่าเป็นตัวละครหน้าใหม่แต่ก็ไม่ถึงกับหน้าใหม่มากครับถ้าเทียบกับเนื้อเรื่องที่เราอ่านนี่มันก็ผ่านมาเป็นปีแล้วซึ่งระดับฝีมือและก็ความแข็งแกร่งของพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เล่นๆเลยครับเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในแม่ทัพขนมหวานแห่งกองทัพโจรสลัดบิ๊กมัมครับเรียกว่าเป็นทหารเอกของพวกกองทัพสี่จักรพรรดินะครับระดับเนี่ยมันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว แล้วก็เป็นตัวละครในกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมที่ผมเองเนี่ยชอบมากๆด้วยครับนั่นก็คือชาร์ลอตแครกเกอร์ครับ ครับผมวันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับกับแม่ทัพขนมหวานแห่งกองกำลังกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมผู้ยิ่งใหญ่ครับชาร์ลอตแครกเกอร์ โดยพี่แครกเกอร์เราเนี่ยก็เป็นลูกชายลำดับที่สิบของบิ๊กมัมแล้วนี่เองครับตามคอนเซปต์กลุ่มเนี่ยก็จะเห็นได้ว่านักสู้เกือบทั้งหมดในกลุ่มของบิ๊กมัมเนี่ยเป็นลูกชายลูกสาวของป้าแกหมดเลย และธีมของกลุ่มก็คืออาหารจำพวกขนมและก็ของหวานนะครับ ซึ่งทั่วโลกเนี่ยต่างรู้จักชาร์ลอตแครกเกอร์ภายใต้ฉายาเซนจูโนครักกา หรือแครกเกอร์พันมือหรือพันแขนนั่นแหละครับ ชื่อแครกเกอร์ของเขาเนี่ยก็เป็นชื่อของขนมปังกรอบเคี้ยวเล่นเค็มๆมันๆนะครับที่ทานเยอะๆแล้วเนี่ยก็ระวังจะได้รับโซเดียมเกินขนาด นอกจากนั้นแล้วชื่อแครกเกอร์เนี่ยก็ยังเอาไปเล่นกับคำว่า firecracker ที่แปลว่าประทัดด้วยนะครับ ดังนั้นทรงผมประหลาดของแครกเกอร์เนี่ยมันก็เลยมีประทัดติดอยู่ครับเรียกได้ว่าอาจารย์แกนี่เก็บทุกเม็ดจริงๆตัวของชาร์ลอตแครกเกอร์ครับเขาเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลปีศาจสายพารามิเซียผลบิสุบิสุครับ ซึ่งไอ้คำว่าบิสุนี่ก็ย่อมาจากภาษาญี่ปุ่นคำว่าบิสเกตโตหรือบิสกิตนั่นเองครับ ทำให้ตัวของเขาเนี่ยเป็นผู้ใช้พลังแห่งบิสกิตที่กรอบอร่อยกำลังดีหอมนุ่มทานแล้วแทบละลายในปาก ซึ่งบิสกิตสไตล์อเมริกันเนี่ยจะนุ่มแล้วก็มีเนื้อเป็นสเก็ตส่วนบิสกิตสไตล์อังกฤษจะแห้งและแข็งนะครับ ซึ่งพลังของพี่แครกเกอร์เรานี่ก็คือสามารถสร้างบิสกิตออกมาได้ทุกรูปแบบครับแล้วก็ควบคุมบิสกิตได้ตามใจชอบครับแล้วก็เสริมความแข็งแกร่งให้มันได้แบบมหาศาลจนเป็นบิสกิตที่แข็งที่สุดในโลก มีนิสัยรักการสร้างงานศิลป์นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่แกก็มักจะใช้พลังบิสกิตหอมน่ากินอันนี้เนี่ยสร้างตัวหุ่นบิสกิตที่หน้าตาไม่น่ากินอันนี้ขึ้นมา แล้วก็ใช้มันสู้แทนตัวเองครับส่วนตัวพี่แกก็ซ่อนตัวอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงเรียกได้ว่ามีน้อยคนมากครับที่จะได้เห็นตัวจริงของแครกเกอร์ ซึ่งพี่แกก็ใช้ไอ้เจ้าหุ่นเกราะบิสกิตเนี่ยแหละอาละวาดต่อสู้สร้างชื่อมาจนมีค่าหัวสูงถึงแปดร้อยหกสิบล้านเบลี ขนาดรูปในใบประกาศจับก็ยังเป็นรูปของหุ่นบิสกิตเลย แถมหุ่นของนักรบบิสกิตรูปร่างหน้าตาอุบาทที่แครกเกอร์สร้างขึ้นมานั้นเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งมากๆครับแกร่งสุดๆจนลูฟี่เนี่ยยังตะลึงว่าทำไมมันแข็งจังวะ ซึ่งฉายา หนึ่งพัน แขนของแครกเกอร์เนี่ยมันก็มาจากพลังของหุ่นที่พี่แกสร้างขึ้นมานี่แหละครับ โดยในตอนแรกเนี่ยเขาก็เปิดตัวมาในตอนนั้นก็มีการสับขาหลอกให้คนอ่านแล้วก็ลูฟี่เนี่ยคิดว่าไอหุ่นเนี่ยคือแครกเกอร์ตัวจริงและพลังของมันก็คืออะเคาะแขนหนึ่งครั้งอะแขนแยกเป็นสองอะเคาะแขนอีกครั้งอะแขนแยกเป็นสามแถมดาบก็แยกด้วยแยกได้เป็นพันๆแขนเลยถือดาบยัวเยียกันเลยอ๋อนี่สินะฉายาพันแขน ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือการสร้างบิสกิตของแครกเกอร์นั่นเองครับจะสร้างสักล้านแขนก็ยังทำได้อย่างนั้นน่ะ แถมไอหุ่นยนต์เกราะบิสกิตของแครกเกอร์นี่ก็สามารถสร้างขึ้นได้เรื่อยๆครับมีจำนวนมากมายแล้วก็ขนานนามให้มันว่าทหารบิสกิต และไอทหารพวกนี้เนี่ยก็มีการบาดเจ็บเลือดตกยางออกกับเขาด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลือดครับแต่มันคือแยมสูตรพิเศษของแครกเกอร์ครับที่เอาไปตกแต่งขนมแหม ดาบของเขาเนี่ยมีชื่อว่าเพรเซลครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยบอกเองว่ามันเป็นดาบพิเศษที่ไม่เป็นสองรองใครซึ่งก็สมคำที่โม้ไว้ เพราะมันเป็นดาบที่แข็งแกร่งมากๆครับ ซึ่งบวกเข้ากับฮาคิของแครกเกอร์แล้วด้วยนี่ก็ยิ่งแข็งแกร่งมากๆถึงขั้นเฉือนทะลุฮาคิเกราะของลูฟี่ในร่างเกียร์สี่ได้ด้วย เนื่องจากตัวของแครกเกอร์เองเนี่ยก็มีระดับฮาคิที่แข็งแกร่งสุดๆเช่นเดียวกันครับถึงขนาดที่ลูฟี่ในตอนนั้นเนี่ยบอกว่าฮาคิของไอ้นี่มันแข็งสุดๆแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย มองรวมๆดูแล้วเก่งเหลือเกิน เรียกว่าพลังพิเศษจากผลปีศาจของเขาเนี่ยดูเป็นพลังที่ค่อนข้างมุ้งมิ้งนะครับแต่ว่าพี่แกเนี่ยก็ฝึกใช้มันในการต่อสู้ได้อย่างชำนาญจนน่ากลัวเลยทีเดียว เสียอย่างเดียวคือมันแพ้น้ำครับ พอโดนน้ำชโลมเข้าไปนี่ไอ้บิสกิตแข็งๆเนี่ยก็อ่อนละทวยลงจนนุ่มอร่อยพอดีคำกันเลยทีเดียว วันเกิดของแครกเกอร์เนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับโดยวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ในญี่ปุ่นเนี่ยเขาถือว่าเป็นวัน Biscuit Day หรือว่าวันแห่งบิสกิตที่เริ่มจากในสมัยช่วงที่ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนั้นทำการเปิดประเทศใหม่ๆนะครับเขาก็เริ่ม รับพวกวิทยาการและก็ศาสตร์การเรียนรู้ต่างๆของต่างชาติเข้ามาคนของตระกูลมิโตะผู้ที่ได้ไปเรียนรู้สูตรขนมปังเนี่ยเขาได้ส่งเอกสารเกี่ยวกับสูตรการทำบิสกิตเข้ามาในญี่ปุ่นครั้งแรกก็ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นั่นแหละเขาก็เลยให้วันนั้นเนี่ยเป็นวันแห่งบิสกิตนะครับ จากวันพีชเล่มที่ แปดสิบแปด ครับปัจจุบันเนี่ยชาร์ลอตแครกเกอร์ก็อายุปาเข้าไป สี่สิบห้า ปีแล้ว ส่วนสูงของพี่แกก็คือ สิบ ฟุต หนึ่ง นิ้วหรือ สามร้อยเจ็ด เซนติเมตรครับสูง สาม เมตรกว่ากันเลยทีเดียวและตัวของพี่แกเนี่ยก็มีนิสัยแปลกๆคล้ายๆเด็กติดตัวก็คือกลัวเข็มฉีดยามากครับแล้วก็เป็นคนที่กลัวความเจ็บปวดมากๆเพราะงั้นเนี่ยเวลาต่อสู้ก็เลยมักจะใช้อัศวินบิสกิตเข้าสู้แทน แต่ถึงอย่างนั้นตัวพี่แกเองนี่ก็เก่งมากนะเออ ชาร์ลอตแครกเกอร์นั้นเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่ แปดร้อยสามสิบห้า ครับส่วนในอนิเมะก็คือตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบหก ครับ ให้เสียงพากย์โดยคุณทาคุยะคิริโมโตะครับผู้ให้เสียงพากย์เดียวกับชินจากโฮคุโตะโนะเคนหรือหมัดเทพเจ้าดาวเหนือแล้วก็คอนโงอากอนจากไอชิลยี่สิบเอ็ดครับ
俺の鎧を小生クラッカーと名乗ったはずだ。
ในตอนที่นักบวชปีศาจอูรูทเนี่ยบุกมายังท็อตโตแลนด์และก็โค่นน้องชายของเขาอย่างชาร์ลอตสแน็คนะครับผู้ที่เป็นหนึ่งในแม่ทัพขนมหวานเช่นเดียวกันได้เนี่ยก็ได้พี่แครกเกอร์เราเนี่ยแหละครับที่เป็นคนจัดการกับอูรูทอีกทีหนึ่งแล้วก็ ทำการสั่งสอนพร้อมไล่ออกไปนอกเกาะ ซึ่งตอนที่ไล่อูรูทนั้นเนี่ยแครกเกอร์เขาก็ใช้แค่หุ่นอัศวินบิสกิตเข้าต่อสู้เท่านั้นนะครับ จนกระทั่งถึงคราวของกลุ่มหมวกฟางครับที่มาเยือนท็อตโตแลนด์เพราะว่าแค่จะมาตามซันจิกลับไปเนี่ยก็ได้ผ่านเรื่องราวนู่นนี่นั่นจับพลัดจับผลูจนลูฟี่เนี่ยต้องมาซัดกับแครกเกอร์ให้เดี้ยงกันไปข้างหนึ่ง แล้วก็เนื่องจากทั้งคู่เนี่ยฝีมือค่อนข้างสูสีกันมากครับเพราะว่าลูฟี่ในตอนนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่าพัฒนาฝีมือกันมาจนเก่งกาจมากๆแล้วไม่มีการประมาทหรือว่าอ่อนข้อย่อฝีมือบิ้วให้คนอ่านลุ้นเล่นลมๆแล้งๆใดๆทั้งสิ้นครับพี่แกก็ลุยเต็มฝีมือตั้งแต่เปิดฉากเลยเพราะว่านี่คือการปะทะฝีมือกันในระดับโลกใหม่ครับแล้วก็ระดับแม่ทัพของสี่จักรพรรดิเนี่ยเรียกว่าแทบจะเป็นศัตรูอันดับสูงระดับต้นๆของโลกแล้วครับก็ต้องฉะกันแบบไม่มีกั๊กครับซึ่งการต่อสู้กับลูฟี่เนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากครับเรียกได้ว่าสู้กันเป็นวันๆเลยทีเดียวเอาซะเหนื่อยแทบลากเลือด โดยวิธีรับมือสุดท้ายของลูฟี่เขาก็คือการไล่แดกพวกทหารบิสกิตที่แข็งแกร่งแต่อร่อยนี้ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ล็อกหลบหาจังหวะหนีแล้วก็กินต่อ เขาก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการรับมือกับทหารบิสกิตที่แข็งแกร่งเนี่ยทำได้ยากมากๆครับถ้าไม่มีนามิช่วยเนี่ยลูฟี่ก็อาจจะแย่เหมือนกัน เพราะตอนที่สู้เนี่ยเขาก็ได้นามิเนี่ยครับคอยใช้พลังฝนจากเลนสปาร์กเนี่ยทำให้บิสกิตเนี่ยมันอ่อนนุ่มลงครับแล้วลูฟี่ก็แดกซะเขาก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆครับจนแครกเกอร์เนี่ยก็แทบจะเต็มกลืนแล้วเหมือนกันกับการที่จะกำจัดลูฟี่แต่ก็ยังทำไม่ได้สักทีการต่อสู้ของสองคนนี้เนี่ยครับเรียกได้ว่าดุเดือดแล้วก็กินเวลานานมากครับนอกจากกินเวลาแล้วก็ยังกินบิสกิตจนแทบท้องจะระเบิดตายกันอีกต่างหาก แต่สุดท้ายแล้วลูฟี่ก็ใช้ท่าไม้ตายที่ตัวเองเก็บไว้นะครับเอาชนะไปได้แบบไม่ spoil แครกเกอร์ผู้แข็งแกร่งก็เลยพ่ายแพ้ลูฟี่ไปด้วยประการราชนามินะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเอาจริงๆเนี่ยต่อให้ไม่มีนามิช่วยให้สบายขึ้นถ้าเกิดซัดกันด้วยฝีมือจริงๆ ด้วยไม้เด็ดของลูฟี่เนี่ยก็อาจจะคว่ำแครกเกอร์ได้อยู่นะครับผลลัพธ์ก็น่าจะเหมือนเดิมแต่ว่าตัวของลูฟี่เนี่ยอาจจะบาดเจ็บสาหัสหนักขึ้นเท่านั้นเอง ก็ถือว่าคู่นี้เป็นมวยที่สูสีมากครับ แต่ยังไงพระเอกของเราก็เก่งกว่าอยู่แล้วนะครับถ้าดูรวมๆแล้วในฐานะคนอ่านแล้วก็คนดูเนี่ย การต่อสู้ระหว่างลูฟี่และแครกเกอร์นั้นเนี่ยถือว่าระยะเวลามันผ่านไปไวมากนะครับแค่ไม่กี่ตอนแต่ว่าเวลาในเรื่องนั้นเนี่ยมันนานมากๆครับสู้กันเป็นครึ่งวันเป็นวันๆครับแต่ว่าเขาตัดให้เราดูแบบรวบรัดครับและหลายคนก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแครกเกอร์มันดูแพ้ง่ายจังหรือไม่ก็รู้สึกว่าทำไมพี่เขามาแค่นี้แต่ก็ต้องบอกว่าถึงพี่เขาจะมาแค่นั้นก็ถือว่าได้ใจแฟนการ์ตูนอีกหลายๆคนครับผม โดยรวมแล้วเนี่ยลูกชายของบิ๊กมัมแต่ละคนที่อยู่ระดับสูงๆนี่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับทั้งฝีมือและก็ความเท่ และหลังจบภาคโฮเค้กไอแลนด์แล้วเนี่ยหลังจากนั้นกลุ่มของลูฟี่จะเวียนมาเจอกับกองทัพโจรสลัดบิ๊กมัมอีกครั้งไหมก็ยังไม่มีใครรู้นะครับอาจจะเจอกันอีกในฐานะมิตรหรือศัตรูเนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปที่จุดจบของบทสรุปภาคโฮเค้กไอแลนด์ครับ ครับผมก็ต้องขอจบเรื่องราวย่อๆของชาร์ลอตแครกเกอร์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคงจะได้รู้จักกับเขามากขึ้นไม่น้อยก็น้อยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่กับพี่ๆน้องๆของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมที่เท่กว่านี้อีกในภายภาคหน้าว่าแล้วก็ ขอตัดเข้าสู่ช่วงสนทนา สิบห้า คอมเมนต์ครับ เดี๋ยวเราจะทำการนำคอมเมนต์ทั้งหมดของวิดีโอก่อนนั้นเนี่ยมาสุ่มในเว็บสุ่มคอมเมนต์แล้วก็มาดู feedback หรือว่าพูดคุยกันบ้างอะไรบ้างครับผม ไปที่คอมเมนต์ที่หนึ่งกันเลยดีกว่าครับ ซีซ่าหายไปไหนอะครับพอดีไม่อ่านนานก็ตอนนี้ซีซ่าก็ยังร่วมหัวจมท้ายกันอยู่ในโฮเค้กนั่นนะครับกำลังจะหนีเอาตัวรอดนะฮะ ไปที่คอมเมนต์ที่สองแล้วกันครับ พี่ต้องครับในภาษาญี่ปุ่นยูกิโอนนะกับยูกิฮิเมะคือมีความหมายใกล้เคียงกันหรือเปล่าครับ ถ้าเอาที่ความหมายเลยก็ยูกิเนี่ยแปลว่าหิมะส่วนโอนนะก็แปลว่าผู้หญิงหรือว่าเพศหญิงนะครับส่วนฮิเมะเนี่ยก็แปลว่าเจ้าหญิงก็ถ้าถามว่ามันใกล้ไหมก็สาวหิมะกับเจ้าหญิงหิมะมันก็ดูใกล้ๆกันนะครับแต่ว่าคนละความหมายนะครับ ไปที่คอมเมนต์ที่สามแล้วกันครับ ในเมืองโล้งทาวตอนนั้นสโมเกอร์พูดว่า ตอนที่โรเจอร์โดนประหารก็มีฟ้าผ่าลงมาช่วยเหมือนกับลูฟี่เลย เป็นไปได้ไหมครับว่าโรเจอร์ยังไม่ตายเพราะตอนนั้นดราก้อนก็น่าจะมาช่วยโรเจอร์เหมือนกับที่มาช่วยลูฟี่หืม
นายแน่ใจอย่างนั้นเหรอ
สโมเกอร์มันพูดแบบนั้นที่ไหนล่ะพี่มันบอกว่าลูฟี่เนี่ยยิ้มเหมือนกับโรเจอร์ที่ยิ้มตอนโดนประหารเลยก็แค่นั้นแหละครับ
โอ้มันเป็นการเข้าใจผิดงั้นเหรอ
ใช่
ไปที่คอมไปที่คอมเมนต์ที่สี่เลยแล้วกันครับ ถ้าพวกโซโลมาด้วยเพราะว่าบิ๊กมัมเละแน่นี่ขนาดมากันไม่ครบแก๊งนะมากันครบตัวเต็งๆมาจะขนาดไหนแค่นี้เชื่อเสียงของสี่จักรพรรดิจกพก็ป่นปี้หมดแล้วครับ พวกบิ๊กมัมถึงก็ยอมแล้วว่าเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งจริงๆสุดยอดยิ่งหนุกขึ้นเรื่อยๆสุ่มได้ขอเป็นสิบหกคอมเมนต์ครับติดตามพี่ตลอดครับผม
<laughs> สารวัตรผมก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับผมกำลังจะมาคุยเรื่องนี้กับสารวัตรอยู่พอดีอ่ะ
ใช่เลยครับยิ่งสนุกขึ้นเรื่อยๆเลยครับภาคโฮเค้กเนี่ยเอาจริงๆตอนแรกมันดูค่อนข้างจะน่าเบื่ออย่างเนื้อเรื่องช่วงเดรสโรซ่าเนี่ยมันก็มันมากนะครับขนาดกลุ่มหมวกฟางอยู่กันไม่ครบนั่นนะตอนนั้น แต่พอไปไปมาๆช่วงหลังนี่ก็รู้สึกว่าภาคโฮเค้กนี่เขาค่อนข้างจะสนุกมากนะครับเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมาบรรจบกันแล้วมันก็วุ่นวายแล้วก็มีสถานการณ์ลุ้นระทึกหลายฉากมากแล้วก็คู่ที่สู้กันนี่ก็ยังมันเลยนี่ขนาดกลุ่มหมวกฟางมากันไม่ครบอีกแล้วนะครับ คือถ้ามาครบเนี่ยผมว่าพวกลูฟี่เนี่ยก็อาจจะไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากขนาดนี้นะฮะแล้วพวกลูกๆของบิ๊กมัมที่ว่าเก่งๆเนี่ยก็น่าจะโดนพวกกลุ่มหมวกฟางของพวกเราหวดได้บ้างแหละ แต่ยังไงก็คิดว่าไม่น่าจะถึงกับขนาดเอาชนะบิ๊กมัมได้แล้วนะครับในตอนนี้แต่ก็ยังว่านะครับพวกลูฟี่ไม่ได้ตั้งใจมาสู้ตั้งแต่แรกแล้วแต่นี่คือขนาดนี่ไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ย ไปที่คอมเมนต์ที่ห้าเลยนะครับ บากี้โลเกียหรือเปล่าพารามิเซียครับผมโอเคไปที่คอมเมนต์ที่หกกันเลยดีกว่าครับ วันที่ สิบสี่ มคสิบเจ็ด ปีที่แล้วพี่ก็ทำคลิปไคโด พอมาปีนี้ สิบสี่ มคสิบแปด พี่ก็ทำคลิปไคโด มันบังเอิญหรือตั้งใจครับพี่
ถามได้เข้าเป้า
ตั้งใจครับผม โอ้โห ขอบคุณครับ ช่างสังเกตมาก ไม่เด็กต้องบอกว่ายังจำได้อีกด้วยนะเนี่ย ไปที่คอมเมนต์ที่เจ็ดแล้วกันครับ พี่ฮะ พี่ฮะ เออ คือถ้าเผ่ามังกรฟ้าที่ยังอยู่ แมรี่จัวกินผลปีศาจแล้วจะโดนไล่ออกไหม ตอบแทนได้นะครับ อืม ก็ อาจจะโดนไล่ออกเพราะแอบกินผลปีศาจในเวลางานเหรอ อืม ไม่น่าจะโดนนะฮะ ไปที่คอมเมนต์ที่แปดแล้วกันครับ อืม
พ่อมึงตายทำวันพีชให้กูดูเร็วเร็วหน่อยข่วย
อืม วันพีชอีกแล้วเหรอ
พ่อของเธอจะต้องภูมิใจในตัวเธอแน่
ช่างปะไรที่ใครต้องออกมาเกลียดกัน ก็เคยด่าแต่ว่าพวกกูขี้เกียจจำกระทบกระทั่งก็เหมือนกับลิ้นมันเข้ามาเฉียดเบียดฟัน ที่เจ๋งกว่าคุณอย่าเพิ่งรังเกียจเดียดกัน
ไม่เป็นไรครับผม พ่อผมตายไปนานแล้ว
ชัดไหม
ไปที่คอมเมนต์ที่แปดกันใหม่ดีกว่าครับ ช่วยทำคลิปทหารซื้อเรือดำน้ำหน่อยได้ปะครับ
นี่จอห์นอย่าถือนะผมผมไม่คิดว่านั่นเป็นความคิดที่ดีรู้ไหม
อันนี้ก็ผมรู้สึกว่ามันไม่ถึงกับต้องทำเป็นคลิปนะครับ แค่เดินไปตลาดจีนแดงหยิบเรือดำน้ำใส่ตะกร้าแล้วก็จ่ายเงินให้แม่ค้า ก็น่าจะเสร็จแล้ว ไปที่คอมเมนต์ที่เก้าเลยดีกว่าครับ ถ้าไปวาโนะโซโลจะคืนดาบไหมครับ ดูแล้วไม่น่าจะคืนนะครับ ยิ่งถ้า คิดว่าถ้ามีวีรกรรมปลดแอกวาโนะของกลุ่มหมวกฟางสำเร็จเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะเต็มใจเนี่ย ผมว่าเขาอาจจะเต็มใจมอบสมบัติของชาติเนี่ยให้กับโซโลหรือทวิลิ้นพันกัน เพราะว่า <laughs> น่าจะเต็มใจมอบให้กับโซโลนะ ผมคิดว่า ไปที่คอมเมนต์ที่สิบแล้วกันครับ
ข้อมูลสั้น ไอ้ มึงทำเหมือนขี้เกียจทำไอ้หน้า ไอ้ควายไอ้ข้อศอกหมา
ทำไมแล้วถ้างานศพพ่อมึงกูไปพูดงี้มั่งได้ปะล่ะ
ก็อย่างว่าแหละสำหรับคนที่ไม่เคยพออย่างเธอต่อให้ทุ่มเททำให้เท่าไหร่เนี่ยมันก็คงไม่พอสำหรับเธออยู่ดีนั่นแหละ
ช่วยไปให้พ้นหน้าทีไป
ไอ้พวกละครปาหีไม่แปลกใจทำไมพักนี้มีลูกอีดอกออกมาทีอ้อมีคนเขาบอกว่าค่ายมึงล่อและโคตรแล่เอาเงินให้กะหรี่ไม่ต้องไปล่อและโทษแม่
ทำไมพวกนักดูวันพีซในตำยานนี่มันหัวรุนแรงอย่างว่าไปที่คอมเมนต์ที่สิบกันอีกรอบครับ พี่ถ้าอุซบดวลปืนกับยาซบจะเป็นยังไงครับพ่อลูกกันจะดวลกันได้ป่ะครับดวลได้ครับดวลกันได้แต่ว่า ต้องถามกันว่าไอ้สองคนนี้จะดวลปืนกันไปทำไมมากกว่าอย่างเช่นแบบถ้าตอนสุดท้ายเนี่ยคืออุซบได้เจอกับพ่อปุ๊บนี่ อุซบบอกโอ้พ่อผมตามหาพ่อมานานแล้วมาดวลปืนกันแล้วก็ยิงพ่อตัวเองตายแบบคอมเมนต์ที่ทวงวันพีชนั่น มันจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรครับ แต่ถ้าไม่ใช่การดวลกันแบบคาวบอยนี่ดวลนี่น่าจะแบบดวลแบบยิงเป้าแล้วก็วัดกันว่าใครแม่นกว่าเนี่ยอันเนี้ยน่าจะได้ ไปที่คอมเมนต์ที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ อาจจะฟังดูงี่เง่าแต่น่าจะมีเกาะที่เกี่ยวกับความเป็นไทยของพวกเราเข้าไปด้วยเนาะถ้าได้อย่างนั้นจะวิเศษมากเลยฮ่าฮ่าฮ่า ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าเอาอะไรไทยๆไปเขียนในการ์ตูนนี่ระวังไดโนเสาร์บ้านเราเนี่ยไปดราม่าใส่เขานะไปที่คอมเมนต์ที่สิบสองแล้วกันครับ ผมชอบงานคุณนะต้อมผมว่าคุณแม่งเจ๋งว่ะผมชอบดูคลิปคุณเพราะว่ามันต่อยอดความรู้ให้ผมดีผมไม่เคยคิดว่าการ์ตูนวันพีชที่เมื่อก่อนสมัยเด็กผมไม่เคยคิดจะอ่านจะต่อยอดให้ผมได้ขนาดนี้นอกจากอาจารย์โอดะและตัวการ์ตูนแล้วผมว่าคุณนี่แหละเจ๋งจริงๆ ส่วนไอ้เด็กๆที่มาคอมเมนต์ต่อว่าแนวทางคุณผมว่าคุณก็รู้ว่าควรจะรับมือยังไงแหละยังไงก็สู้ๆต่อไปนะครับต้อมเป็นกำลังใจให้ครับผม
ขอบคุณ
ครับผมก็จะพยายามรับมือครับผม <laughs> ขอบคุณมากแต่แต่พวกหลังๆเนี่ยมันไม่ได้มาต่อว่านะมันด่าเลยแหละ พ่อผมเนี่ยตายเป็น Dark Souls เลยตายแล้วตายอีกแต่ว่าไม่เป็นไรครับ แค่ด่าก็เท่ากับคิดต่างแล้วครับช่องนี้เนี่ยชอบแบนคนคิดต่างนะครับแย่จริงๆเลยหมู่บ้านคิดต่างงาคุเระนะพันทืบเนี่ยได้กล่าวไว้ ไปที่คอมเมนต์ที่สิบสามแล้วกันครับ พี่สมมุติว่าถ้าลูฟี่ต่อยอาไคนุพี่คิดว่าแบบไหนที่คิดว่าจะสะใจหายแค้นที่สุดของผมคงเป็นให้ลูฟี่ต่อยเหมือนพี่เคเป็นชุดเลยจะได้หายแค้น สำหรับผมเหรอ ผมว่าถ้าต่อยเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยน่าสะใจเท่าไหร่นะผมว่า ต้องให้ลูฟี่เดินเข้ามาในรถเมล์และเลียหน้าไคนุแบบบูจาราตี้ในโจโจ้ครับ นี่แหละรสชาติของคนโกหกหมดเวลาแล้วครับ ไปที่คอมเมนต์ที่สิบสี่ สวัสดีครับพี่ขอทราบหน่อนนะว่าตอนนี้วันพีชถึงไหนแล้วครับพวกกลุ่มหมวกฟางทำอะไรอยู่หรือครับพี่ปีใหม่นี้ขอให้พี่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ป่วยไม่ไข้นะครับพี่ ขอบคุณมากครับผมตอนนี้เนี่ยพวกลูฟี่เนี่ยก็กำลังอัดกันอย่างเมามันที่เกาะโฮเค้กครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็ล่วงหน้าไปรอที่วาโนคุนิครับ ก็ยังไงก็แนะนำลองดูคลิปของกลุ่มพันธมิตรโจรสลัดหมวกฟางเผ่ามิงแมวหมานินจาซามูไรดูเพิ่มเติมครับว่าใครไปทำอะไรบ้างในนั้นเราก็เคยมาเจาะตื้นกันมาแล้ว โอเคไปที่คอมเมนต์ที่สิบห้าแล้วนะครับ เพโลน่ายังถอดวิญญาณได้แล้วเมื่อไหร่ผมจะถอดใจจากเธอได้สักทีอะครับอ๋อ
เออคือเข้าท่าดีแต่ว่าอะไรไม่รู้
ไปที่ <laughs> ไปที่คอมเมนต์ที่สิบหกเลยครับ พี่เลิกทำช่วงสนทนาสิบห้าคอมเมนต์แล้วเหรอครับใช่ครับเลิกแล้วครับของวันนี้เนี่ยมันเป็นอ่าสิบหกคอมเมนต์แทนก็เลย อืมนะ โอเคครับก็ต้องขอจบช่วงทวงวันพีซสิบหกหน้าฟ้าผ่าสโมเกอร์โรเจอร์เดอะสตาร์อะไรสักอย่างไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมฝันดีครับ สำหรับวันนี้เนี่ย หมดเวลาเลยครับ